เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง แม่สาย จังหวัดเชียงราย เมืองเล็กๆที่เผชิญกับภัยธรรมชาติที่ไม่คาดคิด น้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและจิตใจของผู้คนในชุมชนอย่างใหญ่หลวง
น้ำท่วมรู้สึกไง
ใช่ค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
มันไม่รู้สึกไง มันเสียใจไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นอุทกภัยเนาะมันมันมันทำอะไรไม่ได้มันก็ทำใจ
ในช่วงเวลาที่น้ำท่วมสูง ชาวแม่สายต้องร่วมแรงร่วมใจ เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทุกคนต่างช่วยกันปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน
อยู่แม่สายมาสิบปีนะครับ ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้เลย ถือว่าครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ
เมื่อระดับน้ำลดลง ปัญหาใหม่เริ่มปรากฏขึ้น ฝุ่นละอองที่เกิดจากโคลนแห้งเริ่มฟุ้งกระจาย สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ถึงแม้ความยากลำบากจะยังอยู่ แต่หัวใจของชาวแม่สายยังคงเข้มแข็ง และพวกเขานั้นยังคงรอการกลับมาของเมืองที่ไม่เคยหลับใหล